วกตุนดามหากายา สุริยาโกติสัมมาปภา นิลวิกนัมกุรุเมเดวา สรวดาสรวกาเยชูสรวดา หริโอม ขอนอบน้อม ต่อองค์พระควันศิวเจ้า ขอนอบน้อมต่อองค์พระ พรหมธาดา ขอนอบน้อมต่อองค์ พระวิษณุนารายณ์เจ้า บัดนี้ สวามีศิวนันดา บาบาโกเฮ ขอกราบแทบเบื้องยุคลบาท ทั้งสามพระองค์ และวันนี้ ต้องขออนุโมทนาบุญ กับทุกๆท่าน ที่ได้มาร่วมกัน อัญเชิญพระบารมี ของทั้งสามพระองค์ ให้สถิตสถาพร ในวิหารของพระพรหมธาดา รวมถึงพระแม่สุรัสวดี และต้องกล่าวถึงที่จะขาดมิได้เลยคือเจ้าภาพ คือพันตำรวจเอกกฤษดากร อินเกษร และร้อยตำรวจเอกหญิงกจพันธ์ปานเง่า ที่ได้ร่วมสร้างองค์พระแม่เคียงข้างพระบารมีขององค์มหาพรหมธาดาเจ้า และ อีกสองพระองค์คือเจ้าภาพ นายธนวัฒน์สุริยะและนางสาวสุภาพร ราชวงศ์ อันนี้ต้องขอขอบพระคุณ มากๆที่เจ้าภาพ ทุกๆท่าน ที่ได้มาให้ถวายงาน แด่องค์ท่านพ่อ ในจักรวาลที่กว้างใหญ่นั้น มิสามารถที่จะขาด พระองค์หนึ่งพระองค์ใดได้เลย ในจักรวาลนั้นกว้างใหญ่จนเป็นเอกภพ จะต้องประกอบด้วย พรหม ศิวะ และนารายณ์ ไม่ว่าฮาริโอมหรือท่านทั้งหลาย จะนับถือ และบูชาพระองค์หนึ่งพระองค์ใดก็ตาม แต่แล้วในความเป็นฮินดู ท่านไม่สามารถที่จะขาดพระองค์หนึ่งพระองค์ใดได้ เพราะในจักรวาลที่กว้างใหญ่จนเป็นเอกภพนั้น จะต้องประกอบไปด้วย พรหม ศิวะ และนารายณ์ พรหมคือการก่อกำเนิดเกิดขึ้น นารายณ์คือการดำรงอยู่ และศิวะคือการทำลายล้างแห่งสิ่งชั่วร้ายทั้งหลาย ทำลายล้างแห่งกิเลสทั้งหลาย เพราะฉะนั้นการเกิดขึ้น ดำรงอยู่ แล้วสูญสิ้นดับไป คือ พรหมศิวะ และนารายณ์ บัดนี้วันนี้ ในวิหาร องค์มหาพรหมธาดา ได้มีองค์ประกอบของจักรวาลครบถ้วนแล้ว เมื่อห้าโมงเย็นนั้น บาบาพร้อมทั้งคณะพราหมณ์บัณฑิตได้บูชาแห่งจักรวาลได้บูชาแห่งทั้งสามพระองค์ ถือว่าเป็นสุภมิตร สุภหมายสุภมงคลยิ่ง ในวันนี้ที่เจ้าภาพจะได้รับพลังแห่งบารมี วันนี้ แม้แต่ท่านเจ้าภาพ ที่หยาดคงคาลงในธรณี แผ่นดินนี้จะสั่นสะเทือน จักรวาลจะแซ่ซ้อง มนุษย์ จะ อนุโมทนาสาธุการ ลุกเทพลุกเทวดา จะได้ อนุโมทนาบุญกับท่านเจ้าภาพ ที่ได้กล่าวนามแล้ว วันนี้ โอกาสที่เป็นของท่าน โอกาสที่มหาเทพหยิบยกให้ท่าน ต้องขอชื่นชม และขอชมเชยท่านเจ้าภาพ ที่ไม่ปฏิเสธมหาเทพ ในการสร้างมหาบารมีที่ยิ่งใหญ่ มหาเทพหยิบยื่นบุญอันยิ่งใหญ่ให้แก่ท่าน ท่านรับบุญนั้นไว้แล้ว ท่านได้สร้างสิ่งที่จะลงโลก ในความเป็นฮินดู การสร้างสิ่งที่จะลงโลก สามารถนำไปสู่ความสุขจนถึงบรมสุขคือความหลุดพ้นนั้น บัดนี้ เวลาอันสมควร ในการอัญเชิญมหาบารมีของทั้งสามพระองค์รวมถึงมหาเทวี ผู้เป็นแม่แห่งจักรวาลคือพระแม่สุรัสวดี เวลานั้นมาถึง ขอท่านทั้งหลาย ได้โปรดอนุโมทนาสาธุการ กับเจ้าภาพที่ได้ร่วมสร้างในวันนี้ ขอความสุขทุกเช้า ความสุขทุกสาย ความสุขทุกบ่าย ความสุขทุกค่ำ ความสุขทุกทิวาราตรีบังเกิดกับฮาริโอมโดยเฉพาะเจ้าภาพ ทุกทุกแขนงทุกทุกสายพยานในราตรีนี้ณบัดนี้เถิดพระเจ้าข้า โอ โอมนะมะชิวาย โอมมหานารายนมะ โอมมหาพรหมายนมะ โอม มาตาสุรสวดียนมะโอมสาธุ
เจ้าภาพจุดเทียนชัยนะครับคู่บารมีนะครับในวันนี้ซึ่ง นะครับทั้งครอบครัวนะครับเป็นเจ้าภาพผู้สร้างองค์พระพรหมโทษทีครับขออภัยครับเป็นผู้สร้างองค์พระนารายณ์และองค์พระศิวะมหาเทพณวิหารองค์พระพรหมธาดานะครับ และวันนี้ก็เป็นวันคล้ายวันเกิดของคุณธนวัฒน์สุริยะด้วยนะครับก็ถือว่ามีความเป็นสิริมงคลอย่างยิ่งครับ ลำดับต่อไปนะครับขอกราบเรียนเชิญนะครับ ลำดับต่อไปขอกราบเรียนเชิญ เจ้าภาพจุดเทียนชัยนะครับคุณกนิตาพิบาทัศน์ครับเรียนเชิญครับ ลำดับต่อไปนะครับเจ้าภาพจุดเทียนชัยครับเจ้าภาพจุดเทียนชัยนะครับจะเป็น นะครับคู่สีแดงนะครับสองนะครับทั้งสองเล่มครับ ขอบารมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะครับได้อำนวยอวยชัยให้กับเจ้าภาพทุกๆท่านด้วยนะครับ ให้พบกับความสุขความสำเร็จขอบารมีบังเกิดขึ้นกับแขกผู้มีเกียรติทุกท่านครับ ลำดับไปนะครับจะเป็นเจ้าภาพจุดเทียนชัยนะครับที่เป็นเทียนชัยประจำวันนะครับเทียนชัยประจำวันนั้นนะครับก็จะช่วยเสริมพลังกำลังวันทั้งเจ็ดวันนะครับก็คือวันอาทิตย์สีแดงวันจันทร์สีเหลืองวันอังคารสีชมพูวันพุธสีเขียววันพฤหัสบดีสีแสดวันศุกร์สีฟ้านะครับและวันเสาร์สีม่วงนะครับจะเป็นเทียนชัยกำลังวันนะครับนำเจ้าภาพจุดเทียนชัยหนึ่งเล่มครับท่าน ครับหนึ่งเล่มครับ ลำดับต่อไปเรียนเชิญคุณกนกพร วีหลีครับลำดับต่อไป เรียนเรียนเชิญคุณกนกพรวีหลีครับท่านต่อไปนะครับคุณเทพนิมิตสุริยะครับเรียนเชิญคุณเทพนิมิตสุริยะครับลำดับต่อไปนะครับจะเป็นเทียนชัยนะครับประจำวันจันทร์สีเหลืองนะครับ คุณเทพนิมิตสุริยะเรียนเชิญนะครับ ลำดับสุริยะนะครับจะเป็นเทียนชัยนะครับอีกหนึ่งเล่มนะครับ ลำดับต่อไปนะครับเดี๋ยว พราหมณ์บัณฑิตดิงกูเดี๋ยวดูตอนจุดเทียนชัยนิดนึงครับ ขอกราบขอบพระคุณเจ้าภาพทั้งสองท่านครับขอกราบสีเหลืองเล่มสีเหลืองจุด จุดแล้วครับเรียบร้อยแล้วนะครับผม ขอบคุณชนิสลานะครับ ไม่เป็นไรนะ ลำดับต่อไปนะครับเรียนเชิญอาจารย์ต้นตรีศูนย์ครับเรียนเชิญครับพร้อมกับคณะนะครับทั้งสามนะครับในการมาร่วมนะครับในการพิธีจุดเทียนชัยนะครับลำดับต่อไปนะครับอาจารย์กู๊ดซิกเซนครับเรียนเชิญครับอาจารย์กู๊ดซิกเซนนะครับ ครับผมอาจารย์กู๊ดซิกเซนนะครับลำดับต่อไปเรียนเชิญคุณอภิวัฒน์พัทรวัฒนากูลครับ เรียนเชิญคุณอภิวัฒน์พัชรวัฒนากูลครับเรียนเชิญครับ ครับก็จะเป็นผู้แทนนะครับคุณโอปอนะครับเป็นผู้แทนนะครับ ลำดับต่อไปคุณพกามาศกินนรีครับลำดับต่อไปนะครับคุณพกามาศกินนรีครับ เรียนเชิญครับ ต่อไปนะครับมาตาแสงบ้านแสงแห่งธรรมครับเรียนเชิญครับมาตาแสงบ้านแสงแห่งธรรมครับเรียนเชิญครับ พรศรีครังครับเรียนเชิญคุณศรีอมพรศรีครังครับ ครับลำดับต่อไปเรียนเชิญอาจารย์สุรการนะครับจุดเทียนชัยครับ ครับลำดับต่อไปเรียนเชิญท่านอาจารย์จาก จากที่ไหนนะ ลำดับต่อไปนะครับเป็นตัวแทนนะครับจากวัฒนธรรมจังหวัด ครับหลังจากพิธีจุดเทียนชัยเสร็จเรียบร้อยนะครับท่านบาบาโกเฮสวามิจีศิวนันดานะครับก็ อยู่ณที่เทวาลัย ศิวะมหาเทพขอนแก่นแห่งนี้ณวิหารนะครับองค์พระพรหมธาดาแห่งนี้ครับ เจ้าหน้าที่เดี๋ยวเตรียมมะพร้าวได้เลยนะครับนำมาที่ด้านหน้าได้เลยนะครับมะพร้าวถ้าพร้อมแล้วนะครับมาที่ด้านหน้าได้เลย หลังจากที่ท่านบาบานะครับได้อัญเชิญพระเวทมนตรานะครับ ก็จะทำพิธีนะครับในการทุบมะพร้าวเปิดพระธรณีนะครับ ถวายเครื่องบวงสรวงนะครับ เดี๋ยวจุดธูปอีกหนึ่งชุดนะครับเดี๋ยวให้เจ้าภาพนะครับปักทางเครื่องบวงสรวงนะครับ จุดธูปนะครับ ครับวันนี้ได้รับเกียรตินะครับจากคุณธนวัฒน์สุริยะนะครับเจ้าภาพนะครับผู้ที่เป็นเจ้าภาพในการสร้างองค์พระ นารายณ์และองค์พระศิวะมหาเทพประดิษฐานอยู่ณวิหารองค์พระพรหมแห่งนี้นะครับ ผ่านผ่านละสามสามดอก ได้ครับ ขอดอกไม้โปรยนะครับ ดอกไม้โปรย ไม้อีกหนึ่งชุดนะครับเดี๋ยวเตรียมดอกไม้อีกหนึ่งชุดนะครับ เรียนเชิญนะครับ พันตำรวจเอกกฤษดากรกฤษฎากรกินเกษรและ ร้อยตำรวจเอกหญิงกฤชพันธ์ปานเง่าครับได้โปรยกลีบดอกไม้ถวายเครื่องบวงสรวงครับโปรยเลยครับ การโปรยกลีบดอกไม้ก็ถือว่าเป็นการถวายเครื่องสักการะนะครับเพื่อความเป็นสิริมงคลนะครับเป็นการแสดงออกถึงการเคารพนะครับเป็นการแสดงถึงความเคารพและแสดงถึงแรงศรัทธาที่มีต่อที่มีต่อองค์ทวยเทพนะครับเป็นการถวายความสวยงามความเป็นสิริมงคลนะครับให้กับพิธีการบวงสรวงในวันนี้ครับ หลังจากที่คณะเจ้าภาพนะครับได้โปรยกลีบดอกไม้เรียบร้อยแล้วนะครับเดี๋ยวเราจะเข้าสู่พิธีการนะครับในการทุบมะพร้าวเปิดธรณีหลังจากนั้นก็จะเป็นการเจิมนะครับเจิมที่ตัวเจิมที่องค์เทพนะครับจะเป็นการเจิมที่องค์เทพนะครับ มะพร้าวเจ้าหน้าที่เตรียมได้เลยนะครับมะพร้าวนะครับ
เดี๋ยวเอาพูดหน่อย ไม่เป็นไร อ่ะมะพร้าวจนหมดหรือยังใครได้มะพร้าวแล้วเชิญเลยนะครับ เอาเหลือสิบลูกนะครับใครได้มะพร้าวแล้วเชิญบริสุทธิ์ที่สุดที่มนุษย์จะหาได้ในการชำระล้างแผ่นดินแห่งธรณีนะครับพระแม่ธรณีผืนนี้ ถูกคนตายมานับภพนับชาติไม่ถ้วน แผ่นดินนี้ถูกอุจจาระปัสสาวะบ้วนน้ำหลมทมน้ำลายลง ยังสกปรกอยู่ ถ้าอัญเชิญเสด็จองค์มหาเทพ องค์มหาเทวีที่จะลงมา ต้องล้างด้วยน้ำมะพร้าวเท่านั้น เพราะฉะนั้นวันนี้นะครับขอให้ทุกท่าน มาร่วมกันชันและกว้างใหญ่ไปจนเป็นเอกภพนั้น พระองค์อยู่ในดินแดนแห่งพรหมโลกอันสูงสุด บัดนี้เราข้าบาทลูกหลานทั้งหลายได้ขออัญเชิญเสด็จพระองค์ขอพระองค์ย่าตามณดินแดนแห่งนี้เพื่อประทับยังเทวรูปขอองค์ศิวะเจ้า องค์นารายณ์เจ้า องค์มหาพรหมธาดาเจ้า องค์พระแม่สุรัสวดีมาตาเจ้าบัดนี้เราลูกทั้งหลายพร้อมแล้วขอพระองค์เสด็จเถิดพระเจ้าข้า โอ้
โอ้ ใช่ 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 ใช่
โย
ครับลำดับต่อไปนะครับเรียนเชิญท่านบาบาโกเฮพร้อมกับคณะเจ้าภาพนะครับได้ถวายการเจิมนะครับถวายการเจิมนะครับที่องค์เทพในวิหารนะครับเรียนเชิญเจ้าภาพครับ เรียนเชิญเจ้าภาพนะครับคุณธนวัฒน์สุริยะคุณสุภาพรราชวงศ์ครับพร้อมกับคณะทั้งหมดนะครับด้านในเลยนะครับ สาลีนะครับอัญเชิญพวงมาลัยนะครับเจ้าภาพพวงมาลัยทั้งหมดนะครับ เจ้าภาพถวายพวงมาลัยนะครับเจ้าภาพถวายพวงมาลัย นะครับ คุณ คุณสุพิตานะครับ คุณสุรดาสุวรรณเรืองคุณชาลินีโบนะครับเจ้าภาพถวายพวงมาลัยนะครับเรียนเชิญเลยนะครับ โอมเตรียมมหาเดวเนนเมสุกันติปุชิวานังอุรวารุปมิวบันธนา มิตโยมัชเชยุมาริตังโอมเตรียมกังยจามเหสุกันติปุชิวานังอุรวารุปมิวบันธนามิตโยมัชเชยุมาริตัง โอมเตรียมกังยจามเหสุกันติปุชิวานังอุรวารุปมิวบันธนา
ของพวงมาลัย
มิตโยมัชเชยุมาริตัง
ของพวงมาลัย
พวงมาลัยครับท่านนี้เลยครับเจ้าภาพรออยู่ครับ ครับ ลำดับต่อไปนะครับเจ้าภาพถวายพวงมาลัย
ก็ไปกราบที่ตัก
คุณ คุณสุรชาติของคุณสุชาตินะครับคุณสุชาติครับพร้อมครอบครัวนะครับคุณสุชาติโรจนพงศ์อนันต์ครับมาได้เลยครับ ครับเจ้าภาพถวายพวงมาลัยนะครับเรียนเชิญครับ
ทีนี้เรามานี่
สุรดาสุวรรณเรืองครับอีกหนึ่งชุดนะครับเรียนเชิญครับด้านในเลย และตอนนี้ผู้นำทุกท่านนะครับนะครับก็ได้นะครับทำพิธีในการเจริญนะครับ
นี่นี่อันนี้
ใช่ครับ
อ๋อนี่เอเอ นี่นี่
โอมวัครตุนมหากาย สุริยโกติสีโก
उर्वारुकमिव बन्धनात् मृत्योर्मुक्षमामृतात्। ॐ त्र्यम्बकं यजामहे सुगन्धिं पुष्टिवर्धनम् उर्वारुकमिव बन्धनात् मृत्योर्मुक्षमामृतात्। ॐ त्र्यम्बकं यजामहे सुगन्धिं पुष्टिवर्धनम् उर्वारुकमिव बन्धनात् मृत्योर्मुक्षमामृतात्।
ให้พี่พี่ผู้ชายอ่ะ ให้พี่ผู้ชายอ่ะ
เจ้าหน้าที่ครับได้กล่าวขออนุญาตครับผม
พี่ผู้ชายปีน ขอโทษนะครับ พี่ปีนปีนเลย
งาน ขออนุโมทนาบุญครับ นะครับได้ถวายเครื่องบวงสรวงได้ถวายนะครับเครื่องสักการะขอพรต่างๆนะครับเครื่องทรงนะครับแด่องค์ทวยเทพทุกๆพระองค์นะครับ ว่าพระองค์นะครับได้รับการสถาปนานะครับและอัญเชิญมหายานบารมีของทุกๆพระองค์ไม่ว่าพระพรหมธาดาองค์พระแม่สุรสวดีองค์พระนารายณ์และองค์พระศิวะมหาเทพนะครับให้ประดิษฐานอยู่นะครับขอความสุขความเจริญจงบังเกิดขึ้นนะครับกับศรัทธาบุญธรรมอนุโมทนาสาธุพร้อมกันครับสาธุ สาธุ
เอายังไม่เสร็จงานเลยกลับแล้ว มาถวายสัง มาถวายสัง ถวายสังว่า แล้วไม่นั่ง โอ้โห อ๋อ ไม่ได้มอง ทำงานต่อ ผมทำงานต่อ ทางออกทางนี้ทางออกทางเดียว ทางเดียวเนาะ
นะครับรับพระป่ากองนี้และจะทำพิธีกรวดน้ำอุทิศส่วนบุญส่วนกุศล ให้กับบรรพชนบรรพบุรุษผู้ร่วงลับไปแล้วผู้ที่ตกทุกข์ได้ยากก็ขอให้พ้นจากทุกข์ขอให้เจ้ากรรมนายเวรมารับส่วนบุญส่วนกุศลในสิ่งที่เราได้ทำแล้วในสิ่งที่เราได้จารึกไว้แล้วในแผ่นดินในมหาเทวาลัยแห่งนี้ในบาบาสวามีศิวนันดาบาบาโกเฮเองขอเป็นตัวแทนแห่งองค์มหาเทพองค์มหาเทวีรับพระป่ากองนี้ด้วยจิตอันบริสุทธิ์ของบาบาและรับพระป่ารับบุญกุศลนี้จะส่งผลให้เจ้ากรรมนายเวรของท่านทั้งหลายได้รับอนุโมทนาสาธุการในบุญกุศลในครั้งนี้ขอให้ท่านนึกและทำจิตให้กว้างใหญ่ไพศาลจิตนั้นให้แผ่บารมีไปให้ยิ่งใหญ่ให้ไกลแสนไกลขอเจ้ากรรมนายเวรขอวิญญาณแห่งบรรพชนท่านทั้งหลายผู้ที่ตกทุกข์ได้ยากขอองค์มหาเทพทั้งสามพระองค์เหนี่ยวนำดึงจิตวิญญาณของบรรพชนท่านให้ล่วงพ้นจากทุกข์นั้นแต่บรรพชนท่านที่ได้สุขถึง บรมสุขแล้วก็ขอให้สุขยิ่งยิ่งขึ้นไปขอให้ท่านทั้งหลายน้อมจิตน้อมใจรับ ในบุญกุศลและถวายผ้าป่าในการร่วมสร้างองค์พระศิวะเจ้าพระพรหมธาดาพระนารายณ์และองค์มหา ธุ
ลำดับต่อไปนะครับท่านบาบาโกฮีสวามิจีศิวนันดานะครับก็จะได้นำ